แล้วครับนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ คันนี้ก็เป็นแบรนด์หลักแล้วนะฮะเป็นแบรนด์หลักเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมา ชมกันนะครับว่ารถอะไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหมครับ ปึ๊บขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเค ชัดทุกแพลตฟอร์มนะครับสวัสดีครั้งนะครับผมเจนจัดให้นะครับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราจะมา present รถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นรถยอดนิยมนะครับเป็น แบรนด์ใหญ่นะครับเป็นแบรนด์ Honda นะครับเป็นตัว Honda Jazz นะครับ Honda Jazz GE นะครับตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับHonda Jazz 1.3 Hybrid นะครับ 1.3 Hybrid ปี 2013 นะครับ เลขไมล์180,000 กิโลตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับป้ายแดงแพงมากนะฮะเกือบ 800,000 เลยนะฮะ700,000 เกือบ 800,000 นะฮะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน รถสวยมากนะครับใครเอาไปใช้นี่ ถ้าจะซื้อรถนึกถึงคำว่าประหยัดแน่นอนครับเขาเป็นไฮบริดและเครื่อง 1,300 โคตรประหยัดเลยนะครับประหยัดมากนะครับไมล์ 180,000 โลผม test drive มาเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ขับอย่างนี้เลยฮะขับดีมากแอร์เย็นเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะฮะ คันนี้ปี 2013 นะครับเลขไมล์ 180,000 กิโลนะครับป้ายแดงเกือบ 800,000 วันนี้นะครับเหลือแค่ 235,000 บาทเองนะฮะ 235,000 บาทนะครับได้ Honda Jazz GE นะครับเป็นตัวไฮบริดนะฮะรอบคันเลยนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเงาแวบเลยนะครับตาใสกิ๊กเลยนะครับเป็นไฮบริดนะครับ ราคา 235,000 บาทนะฮะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ Jazz GE นะฮะเป็นตัวไฮบริดนะครับ นี่โอ้โห แอร์เย็นตีมาข้างหลังเลยนะครับดูฮะ ไหมนะฮะอ้าวนะครับโยนพันนวมลงไปฮะหมอนอิง 3-4 ใบ นะฮะ อเนกประสงค์มากครับกับเจ้าแจ๊สนะครับ Honda Jazz GE คันนี้นะครับ 1.3 ไฮบริดนะครับปี 2013 นะครับ กว้างมากนะฮะนั่งสบายๆเลยนะครับเป็นไฮบริดนะฮะประหยัดโคตรๆเลยนะครับ นี่ฮะไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องแบตเตอรี่ใช้ได้อีกยาวนะฮะดูฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยนะฮะเดิมๆเลย นะครับ นี่ดู นี่นะฮะเปิดไงวะ อ๋อมันอยู่ใต้นี้นะฮะมันต้องแงะนะครับแบตเตอรี่น่าจะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยมีแผงให้ด้วยนะครับโอเคดูข้างในเลยดีกว่าครับ ความสวยงามเดี๋ยวสักครู่นะครับ ถือรอสักครู่นะฮะ คันนี้บอกเลยครับปี 2013 นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะเป็นไฮบริดนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มนะครับคันนี้นะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% แน่นอนนะครับดูภายในเลยฮะ โอ้โห สวยงามเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอเอาไปส่องก่อนนะฮะ ฟ้าบนี่ฮะ ดูแผงประตูนะฮะสวยๆเลยฮะเลขไมล์นะครับ 180,000 กิโลนะฮะ นี่เป็น Air Auto Digital ด้วยนะครับ นี่วิทยุเดิมจากโรงงาน นะฮะ แอร์เย็นมากนะฮะนี่มีช่องเก็บแก้วนะฮะเกียร์ออโต้ขับสบายๆ นะครับ คันนี้ได้ระบบไฟฟ้ามาครบครัน multifunction ที่พวงมาลัยเต็มเลยนะครับ 1.3 ไฮบริดนะครับ Honda Jazz โอ้โห ข้างในนี่สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ เป็นเบาะ หนังดำนะฮะเบาะหนังดำด้ายแดงด้ายดำนะครับ โอ้โหนี่ข้างหลังนี่กิ๊บๆเลยนะครับ ได้ไปก็ถือว่าโอเคนะฮะ 235,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้แจ๊สนี่คือแจ๊สนะฮะ Honda Jazz Gen 2 นะฮะ 1.3 ไฮบริดนะครับ ดูไฟฮะ ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะไฮบริด คันนี้ปี 2013 เลยนะครับ ป้ายแดงเกือบ 800,000 เลยทีเดียวนะฮะ วันนี้ทำราคาเหลือแค่ 235,000 บาทเองนะฮะ 235,000 บาทนะครับ รถสวยมากเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะฮะ ซื้อสดไม่เสียแวต 7%นะฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ เครื่องยนต์นะฮะเต็มเต็มบล็อกห้องเครื่องเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยเดิมๆเลยนะฮะ ส่องกันไปฮะส่องกันไปเลยครับ ฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนนะครับ 235,000 บาทนะครับ กับ Honda Jazz GE ปี 2013 นะครับ เป็น Jazz 1.3 ไฮบริด เครื่องยนต์แค่1,300เองเลยนะฮะ ดูฮะเดิมๆเลยนะครับ เพราะที่นี่เรารับประกันเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมซากจดทะเบียนให้อยู่แล้วนะครับ เราออกการันตีให้ทุกคันนะครับ นี่นะฮะดูทะเบียนเนี่ยนะฮะเป็นทะเบียน 4769 นะฮะ1ไก่แหวน 7469 นะครับ คันนี้นะครับเป็นแจ๊ส 1.3 ไฮบริดนะครับ ปี 2013 เลขไมล์ 180,000 กิโลนะครับ ป้ายแดงเกือบ 800,000 แพงมากนะครับ นะฮะแล้วก็ ราคาตอนนี้เหลือแค่ 235,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 4,500 เองนะฮะ ประมาณ 4,500 4,500 ถ้าเครดิตดีเนี่ยจัดเต็มได้เลยนะครับ หรือใครซื้อสดนะครับ 235,000 บาท มาจับมาจองได้เลยครับ หรือว่าใครอยากจะถามข้อมูลรถคันนี้นะครับ หรืออยากจะ ถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ซื้อสด หรือคุยราคากันนะ ติดต่อมาเลยฮะ 0957379594 โทรหาเจนจัดให้ได้เลยครับ จะซื้อในลักษณะรูปแบบไหนได้เลยครับ และที่นี่ก็จะออกใบประกัน ใบรับประกันตัวนี้ให้ดูทุกคันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมสร้างสวนทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางโอนได้ที่ขนส่ง1,000,000%แน่นอนนะครับรถทุกคันเราออกให้ทุกคันนะครับแล้วก็มีเล่มทะเบียนสีฟ้าตัวจริงให้ดูทุกคันนะครับสามารถขอดูได้กับเซลล์ได้ทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยครับกับ Honda Jazz นะครับ Honda Jazz GE 1.3 Hybrid ปี 2013 เลขไมล์ 180,000 กิโลป้ายแดงเกือบ 800,000 700,000 กว่าวันนี้ทำราคาพิเศษเหลือแค่235,000 235,000 บาทเท่านั้นนะครับ 235,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวซื้อสดไม่เสียแวต 7% แน่นอนนะฮะโทรมาหาน้องเจนคนนี้ได้เลยนะจ๊ะเบอร์โทร 095-737-9594 นะครับฝากไว้ด้วยครับกับ Honda Jazz สวยๆคันนี้นะฮะโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ